สวัสดีครับนี่ครับ วันนี้ก็เอาจนเสร็จนะครับมุมนี้นะครับ นี่ครับถ้าไม่เสร็จก็เหลือน้อยแล้วครับพรุ่งนี้ก็เก็บงานครับ เจ้าคุณปู่ พอได้เปลี่ยน โนลิงครับนั่นครับก็โกยข้างบนแล้วก็ ครับ ลองไปดึง slope ดูว่าจะดึงได้หรือเปล่านะครับ ได้ก็แบบ หยาบๆนะครับ ดึงได้แบบหยาบๆนะครับ เพราะไม่ค่อยมีแรงนะครับ ปู่ก็เลย เจ้าแคทมาก็คุณปู่ก็โกยข้างบนให้ โกยนี่แหละครับงานคุณปู่ครับ ก็โกยอย่างนี้แหละครับคุณปู่ทำได้แค่นี้แหละครับ ถ้าให้อยู่ข้างบนอยู่อะไรนี่ก็ไปได้เรื่อยๆนะครับแต่ ถ้าแบบ อยู่ให้ขุดดินตักดินข้างล่างนี่ หนักครับ ไม่ค่อย นั่นครับ ไม่ค่อยไหวครับ พอตักอย่างนี้ก็ตักบ้างพักบ้างนะครับสำหรับคุณปู่นะครับ นี่ สำหรับคุณปู่นะครับ ทำงาน นะครับ แต่หัวหน้าจรอยเขามาขุดให้ก็ เร็วละครับ หกล้อวิ่งไม่ทันละครับ ก็จะเอาดินมา ปิดท้ายคุณปู่ไว้อีกแล้ว ปู่ยิ่งจะไม่มีแรงแล้วก็ นะครับ หัวหน้าจรอย ถ้าให้เจ้าคุณปู่อยู่มุมนี้ก็7 วันก็คงจะไม่เสร็จหรอกครับ ก็เลยหัวหน้าจรอยเขา slope มุมสระนะครับ slope มาเรียบร้อยแล้วแล้วก็ เราก็เลยมา ช่วยครับแล้วก็ให้คุณปู่ดึงคันดินให้นะ ย้ายดินให้แล้ว ก็เลยเดี๋ยวเขาก็จะเดิน slope เองแหละครับเพราะคุณปู่ slope ไม่ได้ครับ ผม ครับ นิ่งนะครับ เสียงลั่นๆนะครับ แป๊ด แป๊ด ดูสิครับ เดินขึ้นโอ้โหถ้าให้คุณปู่อยู่นี่ รับรองไม่ขึ้นแน่ ขนาดเอา ดึงก็ยังไม่ขึ้นให้นะ ดูสิครับ ครับก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม